มัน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 จะขึ้นตอนติดปากทาง
วัดวัดนาคูหา หน่อไม้ อันนี้คือวัดนาคูหานะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ทางท่องเที่ยวให้เข้าทางไหน ไปดูบรรยากาศภายในวัด ต้นต้นสละนะ ก็อาจจะมีใหญ่กว่านี้แต่เท่าที่ผมเห็นมานี่ใหญ่ที่สุดแล้ว ก็ยังมีใหญ่ หอระฆังสิบเมตร สะพาน หัวแตะร้อยเมตร หลวงร้อยพระธาตุพระเจ้าเจ้าสี่สิบเมตรพระเจ้ามา ถ้ำใหญ่สี่ร้อยเมตรถ้ำสิงห์เจ็ดร้อยเมตรถ้ำน้อยแปดร้อยเมตรครับ นะเดี๋ยวผมจะเดิน พาดูชมบรรยากาศคน มาเที่ยวเยอะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดแพร่ วัดนาคูหาครับอันนี้ อันนี้เป็นอุโบสถนะครับ โอ้กำลังสวยเลยครับตอนนี้ กำลังสวยกำลังงามไปเที่ยวมาบ่ลุง บอก ไก่บอกครับ ไก่ ลุงบอกไก่ ไปอีกแปดร้อยเมตรเลยถ้ำขึ้นสูงไหมยาย ไทยบอกสูงอยู่ อันเท่าไหร่ยาย ฮะสิบบาท สิบเหรอ นึกว่าอันยี่สิบนะเนี่ยถั่วถุงเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
อันนี้คั่วแจกให้แล้วเหรอ อืม
อันนั้นยังไม่ได้แกะ
อ๋อ
คั่วแล้ว
ถ้าผมเอาสองยายก็ต้องทอนเหรียญสิบแล้วมั้งงั้น ครับ แล้วถั่วคืออันนี้ใช่ไหม หา หาอะไรอุดปาก กินตามทางไม่รู้เขาเดินทางไหนไม่รู้ โอ้นนสะพานเห็นแล้ว ขอบคุณครับยาย อันนี้ วัดนาคูหานะครับ อยู่จังหวัดแพร่ ให้ชมบรรยากาศนะ อันนี้พระเจ้าทำใจที่จะดังอยู่ในโลก ข้าวกำลังงามด้วยหน้านี้ ถึงว่าเข้าวิวฉากมาสวยแท้ งามครับงาม กินอย่างนี้ครับ มันต้องงง
มันต้องไปยื่นที่ จังหวัดไปขอรับเงินเยียวยาตรงนั้น แล้วไม่ต้องถามก่อนว่าเอกสารมันครบแล้วหรือยัง โอเคครบนะ ครับ ก็เบอร์ผมให้มึงไปศูนย์หกสี่
ครับ
หก
ผมลืมเอาร่มมา น่าจะร้อนอยู่นะเนี่ย
สี่สี่สี่
อืม
นั่งนั่ง ไม่มีให้สี่สี่บ้าง
อืมวิวสวยมาก อืม โอ้ในนี้มีร้านกาแฟด้วย <laughs> เดินเข้าไปนี่ แต่วันนี้ไม่น่ามี บ้านนาคูหาเขา สวยงามมาก ข้าวเขางามมากครับ แต่ไม่ไม่มีน้ำนะครับตอนนี้ นี่มีร้านกาแฟ แต่ถึงทางออกนะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อน บ้านนาคูหานะครับ สวยอ่ะ ถ้าเป็นตอนเช้าตอนเย็นตรงนี้จะสวยงามมาก นะ เดี๋ยวผมจะเดินพาลุยไปให้สุด อันนี้คือใบพลูครับ ใบพลูที่คนแก่บ้านผมเคี้ยวหมากไม่ใช่ผักอีเลิศ สวนพิมพ์ปากการ ตัวนี้ก็เลยเป็นทำเลขายของดีเลย นี่ก็ ต้องขึ้นไปถ้ำ ขึ้นไปถ้ำมีคนไหมครับข้างบน
ผมขึ้นไปไอ้ผาหัวสิงข้างบนมา
มันขึ้นอีกสูงไหม
ในป้ายมันเขียนสี่ร้อยประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรแต่พอขึ้นถึงตรงหินนะดิ มันจะต้องปีนขึ้นไปละ
เหรอ
ใช่
ปีนไม่มีบันได
มันมีบันไดให้อยู่พี่เป็นบางจุดแล้วก็ที่เหลือปีนหินปีนหินขึ้นไป
ที่นี่ตรงนี้ก็คือขึ้นถึงยอดเขาเหรอ
ใช่ใช่พี่ที่มันมีธงอยู่
โอ
แถวๆเนี้ยพี่
้ ขึ้นลำบากไหมเนี่ย
มาก
ฮะ น้องบอกมากเหรอ มากหรือไม่
มาก
มากนะ มากข้าพเจ้าก็ถอดใจตั้งแต่มากแล้วครับ
หินหินมันแหลม
ครับ
ต้องใส่เท้าเข้าไปกับถุงมือถุงมือไอ้ถุงมือผ้า
อืม ก็เอาแต่ทางขึ้นเนาะ ผมจะพาดูทางขึ้นนะ
แต่ผมว่าไอ้นั่นจะน่าจะไปง่ายอยู่ไอ้ถ้ำอะไรอะ เนี่ยถ้ำเนี่ยพี่
อ๋อมีรูปอยู่นี่
ถ้ำน้อยถ้ำใหญ่ ถ้าถ้ำใหญ่เนี่ยเลยพักขึ้นไปเนี่ยมันจะมีรูถ้ำอยู่ แต่ถ้ำน้อยเดินไปอีกมันห้าร้อยเมตร
อ๋อ
ลองเดินดูเฮียเดินง่าย สวย
น้องมันบอกมาก
โกหกมันไม่อยากให้เฮียเดินขึ้นไป
<laughs>
มันไม่อยากให้คนให้ขึ้นมาเห็นความสวยงาม
ผมขึ้นเขาหน่อสามรอบแล้ว กับเขาหน่อเคยขึ้นไหมครับ
ออกขึ้นยากกว่า
นครสวรรค์ นะ
เขาออกขึ้นยากกว่า
ยากกว่านี้เหรอ
นี่ขึ้นง่าย
โอเค
เนี่ยมีคนอยู่บนสี่คน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสักสองสามคน <laughs> โอ้ยถ้าเด็กผู้หญิงขึ้นได้ผมก็ได้ติ
น่ะมีมีเด็กผู้หญิงขึ้นอยู่สองคน อายุมาสิบสี่สิบห้าเองขึ้นไหม
แต่แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าผมเจ็บ เท้าอยู่เมื่อวานนี้ผมตกน้ำตกร่มเกล้าพาราดอนอ่ะ ห้าเมตรอ่ะ ยังดีนะผมพลิกเอาขาลงได้อ่ะ ถ้าข้างลงนี่สงสัยจะเรียกรถ <laughs>
คุณหนูไฟแรง
สวย ทางโน้นเหมือนจะเป็นร้านหรือโฮมสเตย์ถ้าใครทำก่อนนี้ได้เปรียบแถวนี้ แต่ก็คงจะได้ดีฤดูนี้ ขึ้นนั่งเล่นบนศาลา สักพักหนึ่งครับให้หายเหนื่อย โอ้น้องเขาบอกว่านู่น ผมดูแล้วมัน เหมือนจะชันกว่าเขาหน่อ เด็กผู้หญิงขึ้นได้ผมก็น่าจะขึ้นไปได้อยู่แต่ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน